คือพี่เก๋ชลดาล่าสุดครับ มีประเด็นงงโดนเจ้าของบ้านเนี่ยแจ้งข้อหาว่าบุกรุกครับโดยทางด้านของนางสาวชลดาครับหรือเก๋เนี่ยพิธีกรนางแบบนักแสดงในฐานะของประธานมูลนิธิ The Voice เนี่ย พร้อมด้วยทนายความเนี่ยได้มีการเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.นิมิตรใหม่ครับหลังถูกออกหมายเรียกกรณีที่เข้าไปช่วยเหลือสุนัขเนี่ย44 ตัวที่บ้านหลังหนึ่งในซอยนิมิตรใหม่ 40 เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่กลับถูกทางด้านของนายอรรถพลซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีข้อหาบุกรุกมีโทษเนี่ยจำคุกไม่เกิน5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับโดยทางด้านของพี่เก๋เนี่ยได้มีการเปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะเข้าไปเนี่ย ได้มีการขออนุญาตเจ้าของแล้วนะซึ่งทางเจ้าของเองเนี่ยก็ได้อนุญาตเอง หลังจากนั้นก็ได้มีการนำสุนัขเนี่ยทั้งหมดไปตรวจร่างกายและรักษายืนยันว่าไปด้วยเจตนาดีจากการที่ได้มีการดูแลเนี่ยที่ไม่ทั่วถึงเนี่ยจึงคาดว่าทำให้ตนเองเนี่ยมาทราบภายหลังว่าถูกดำเนินคดีวันนี้เนี่ยจึงได้มีการเดินทางมาตามหมายเรียกเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและจะแจ้งความกับดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขในข้อหาทารุณกรรมสัตว์ด้วย นอกจากนี้เนี่ยทางด้านของพันตำรวจเอกรัฐศักดิ์นะครับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 3ได้มีการเปิดเผยว่าจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดูเจตนาของคู่กรณีเบื้องต้นเนี่ยพบว่าทั้งคู่ เนี่ยมีเจตนาที่ดีพนักงานสอบสวนเนี่ยจะดูอีกทีนึงว่าเจตนาเนี่ยเป็นหลักเพื่อที่จะสรุปว่าจะมีการสั่งฟ้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ย ต่อไปอีกหรือไม่นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการไปช่วยเหลือของสัตว์นะครับที่ทางด้านของพี่เก๋เนี่ยแล้วก็มูลนิธิเนี่ยได้มีการเข้าไปช่วยเหลือ